สารคดีประวัติและชีวิตของนกพัฟฟิน นกพัฟฟินเป็นนกทะเลที่มีลักษณะโดดเด่นและน่าสนใจอย่างยิ่ง เป็นที่รู้จักกันดีจากรูปลักษณ์ที่มีความน่ารัก ด้วยจะงอยปากที่มีสีสันสดใส โดยเฉพาะในฤดูผสมพันธุ์ นกพัฟฟินเป็นหนึ่งในสมาชิกของวงอัค ซึ่งเป็นวงของนกทะเลที่สามารถดำน้ำเพื่อหาอาหารในทะเลได้เช่นเดียวกันกับนกเพนกวิน แม้ว่าพวกมันจะสามารถบินได้ก็ตาม ชนิดของนกพัฟฟิน นกพัฟฟินมีทั้งหมด 3 สายพันธุ์ได้แก่ 1. แอตแลนติกพัฟฟิน พบได้ในมหาสมุทรแอตแลนติกทางตอนเหนือ โดยเฉพาะบริเวณชายฝั่งของไอซ์แลนด์ นอร์เวย์ สกอตแลนด์ แคนาดา และนิวฟันด์แลนด์ 2. ทัฟเทดพัฟฟิน พบในมหาสมุทรแปซิฟิกเหนือ อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งตะวันตกของทวีปอเมริกาเหนือ และเอเชีย รวมถึงบริเวณ阿拉สกา ญี่ปุ่น และคาบสมุทรคัมชัตกา 3. ฮอร์นพัฟฟิน พบในมหาสมุทรแปซิฟิกเหนือ อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่ง阿拉สกา และแคนาดา รวมถึงบางส่วนของเอเชียตะวันออก ลักษณะทางกายภาพ นกพัฟฟินมีขนาดตัวเล็กกระทัดรัด โดยมีความสูงเฉลี่ยประมาณ 25-30 เซนติเมตร น้ำหนักประมาณ 400-500 กรัม ขนของพัฟฟินส่วนใหญ่เป็นสีดำและสีขาว ส่วนหัวของพวกมันมักจะเป็นสีดำและมีขนสีขาวบนใบหน้า หนึ่งในลักษณะเด่นที่สุดของนกพัฟฟินคือจะงอยปากที่มีสีสันสดใส ซึ่งมักจะเป็นสีส้ม แดง และเหลือง โดยสีของจะงอยปากจะมีความเข้มมากที่สุดในช่วงฤดูผสมพันธุ์ เพื่อดึงดูดคู่ และจะจางลงหลังจากสิ้นสุดฤดูกาลนั้น ถิ่นอาศัยและการกระจายตัว นกพัฟฟินเป็นนกทะเลที่อาศัยอยู่บริเวณเกาะและชายฝั่งในซีกโลกเหนือ มักจะพบได้ในพื้นที่หนาวเย็นเช่น ไอซ์แลนด์ นอร์เวย์ แคนาดา และ阿拉สกา พวกมันอาศัยอยู่บนหน้าผาสูงที่ติดทะเล ซึ่งเหมาะสมกับการทำรังและการผสมพันธุ์ หน้าผาสูงที่อยู่ใกล้ทะเลเป็นที่ปลอดภัยจากนักล่าบนบก และยังอยู่ใกล้กับแหล่งอาหารในมหาสมุทรที่พวกมันสามารถหาอาหารได้ พฤติกรรมการหาอาหาร นกพัฟฟินมีความสามารถในการดำน้ำได้ลึกมากถึง 60 เมตร โดยใช้ปีกที่เหมือนครีบในการพุ่งไปใต้น้ำ พัฟฟินจะใช้เท้าที่เป็นผังผืดในการควบคุมทิศทาง อาหารหลักของพวกมันได้แก่ ปลาตัวเล็กเช่น ปลาซาร์ดีน ปลาแอนโชวี ปลาแฮริ่ง รวมถึงสัตว์ทะเลขนาดเล็ก เช่น กุ้งและปลาหมึก พัฟฟินจะออกหาอาหารเป็นระยะทางไกลจากฝั่งเพื่อหาอาหารและสัตว์น้ำที่อุดมสมบูรณ์ในมหาสมุทร การสืบพันธุ์และการเลี้ยงลูก นกพัฟฟินเป็นนกที่ซื่อสัตย์ต่อคู่ของตน พวกมันมักจะจับคู่กันตลอดชีวิต โดยใช้หน้าผาหรือโพรงตามแนวชายฝั่งเป็นสถานที่ทำรัง ในแต่ละฤดูผสมพันธุ์ พัฟฟินจะวางไข่เพียงฟองเดียวในโพรงหรือในซอกหินที่ปลอดภัย ไข่ของพวกมันจะถูกฟักโดยทั้งพ่อและแม่ที่ผลัดกันเฝ้า โดยใช้เวลาประมาณ 36-45 วันในการฟัก จากนั้นลูกนกจะใช้เวลาประมาณ 40-50 วันในรังก่อนจะพร้อมออกทะเลเพื่อเริ่มต้นชีวิตของมัน สิ่งที่น่าสนใจคือวิธีการเลี้ยงลูกนกของพัฟฟินเมื่อออกไปหาอาหาร พัฟฟินจะเก็บปลาตัวเล็กๆไว้ในจะงอยปากได้ครั้งละหลายสิบตัวเพื่อกลับมาให้ลูกนกที่รัง นี่เป็นพฤติกรรมที่ทำให้นกพัฟฟินโดดเด่น เพราะจะงอยปากของพวกมันมีร่องฟันที่ทำให้สามารถจับปลาได้หลายตัวพร้อมกัน โดยไม่ทำให้ปลาเหล่านั้นหลุดออกจากปากได้ วงจรชีวิตและการอพยพ หลังจากสิ้นสุดฤดูผสมพันธุ์ นกพัฟฟินจะใช้เวลาส่วนใหญ่ของชีวิตอยู่ในทะเล ไกลจากชายฝั่ง พวกมันมีความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากได้ดีมากในช่วงเวลาที่อยู่ในทะเล พัฟฟินจะหลบพายุและมรสุมได้โดยการพักผ่อนอยู่บนผิวน้ำ พัฟฟินเป็นนกที่สามารถอพยพได้ไกล โดยในบางกรณีพวกมันสามารถบินอพยพไปไกลถึงนับพันกิโลเมตรจากถิ่นฐานของมัน เพื่อหาทะเลที่อุดมสมบูรณ์สำหรับหาอาหารก่อนจะกลับมาในฤดูผสมพันธุ์ครั้งถัดไป สถานะและภัยคุกคาม นกพัฟฟินบางสายพันธุ์ยังคงมีจำนวนประชากรที่ค่อนข้างมั่นคง แต่ในบางพื้นที่จำนวนประชากรกำลังลดลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากหลายปัจจัย ทั้งการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งส่งผลกระทบต่อแหล่งอาหารของพวกมัน การทำประมงเกินขนาด ซึ่งทำให้จำนวนปลาลดลง และการบุกรุกของนักล่าตามธรรมชาติ เช่น นกนางนวล หรือแม้แต่มนุษย์ที่บุกรุกพื้นที่ทำรังของพวกมัน นอกจากนี้ปัญหามลพิษในทะเล เช่น น้ำมันรั่ว และขยะพลาสติก ก็เป็นภัยคุกคามที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตของนกพัฟฟิน สรุป นกพัฟฟินเป็นหนึ่งในนกทะเลที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ด้วยรูปลักษณ์ที่น่ารักและพฤติกรรมที่น่าสนใจ พวกมันไม่เพียงแต่เป็นนักดำน้ำที่เก่งกาจ แต่ยังเป็นนกที่ทุ่มเทในการเลี้ยงลูก และซื่อสัตย์ต่อคู่ของตน น่าเสียดายที่พวกมันกำลังเผชิญกับภัยคุกคามมาก จากการเปลี่ยนแปลงของโลก ดังนั้นการอนุรักษ์นกพัฟฟินและถิ่นที่อยู่อาศัยของพวกมัน จึงเป็นสิ่งสำคัญที่เราควรตระหนักถึง เพื่อให้สัตว์ทะเลชนิดนี้ยังคงมีบทบาทในระบบนิเวศของมหาสมุทรต่อไปในอนาคต